สวัสดีค่ะทุกๆคน ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ จะออกประจำเช้าวันที่ 9 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นดาวโจนส์ติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียว 08 ค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ 08 นะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ